กาลครั้งหนึ่ง ในสถานที่ที่กว้างใหญ่เกินกว่าจะวัดได้ มีแผ่นกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่ง มันสงบ มันกว้างขวาง และมันรองรับทุกสิ่งที่เข้ามาหามัน วันหนึ่ง มีเสียงสองเสียงดังขึ้นมาบนกระดาษ เสียงแรกเป็นเสียงของใครบางคนที่พูดเร็วมาก มันเต็มไปด้วยเหตุผลและการคำนวณ เสียงของสมอง ข้าต้องเข้าใจทุกอย่าง ข้าต้องควบคุมทุกสิ่ง ข้าต้องคิดให้มากที่สุด เพื่อป้องกันความผิดพลาด เสียงนี้แข็งแกร่ง และดูเหมือนจะเป็นผู้รอบรู้ กระดาษสังเกตเห็นว่า ทุกครั้งที่เสียงนี้ดังขึ้น ตัวอักษรก็เริ่มปรากฏขึ้นบนตัวมันเอง มันเป็นตัวหนังสือที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันต้องเก่งกว่านี้ ฉันไม่ควรทำพลาด ฉันต้องเป็นที่ยอมรับ ฉันไม่ดีพอ กระดาษเริ่มรู้สึกหนักขึ้น เหมือนมันเต็มไปด้วยถ้อยคำเหล่านี้ ต่อมามีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น มันเงียบกว่า แต่นุ่มนวลกว่า เสียงของหัวใจ ข้ารู้สึกถึงบางสิ่ง ข้ารู้สึกอบอุ่น ข้ารู้สึกกลัว ข้ารู้สึกตื่นเต้น ข้ารู้สึกโกรธ ข้ารู้สึกเป็นอิสระ และเมื่อเสียงนี้พูด มันไม่ได้สร้างตัวหนังสือ แต่มันสร้างสีสันขึ้นมาบนกระดาษ สีฟ้าอ่อนของความสงบ สีแดงของความโกรธ สีเหลืองของความสุข สีดำของความเศร้า กระดาษเริ่มรู้สึกถึงคลื่นของอารมณ์ที่ถาโถมเข้ามา บางครั้งมันสดใส บางครั้งมันมืดมน แต่เมื่อเสียงของสมองและเสียงของหัวใจ ดังขึ้นพร้อมกัน กระดาษกลับเต็มไปด้วยความสับสน กระดาษสงสัย ฉันเป็นใคร กระดาษเริ่มคิด ฉันเป็นเสียงที่พูดอยู่ในตัวฉันหรือเปล่า ฉันเป็นข้อความที่ถูกเขียนลงบนตัวฉันหรือเปล่า ฉันเป็นอารมณ์ที่แปลเปลี่ยนไปมาหรือเปล่า และทันใดนั้น กระดาษก็ได้ยินเสียงที่เงียบสงบที่สุดเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่เคยถูกสังเกตเห็นมาก่อน เสียงของความเงียบ เจ้ารู้ไหม เจ้าไม่ใช่เสียงเหล่านั้น เจ้าไม่ใช่หมึกที่ถูกเขียนลงมา เจ้าไม่ใช่อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เจ้าคือกระดาษเอง เจ้าคือสิ่งที่รองรับทุกอย่าง แต่เจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง กระดาษเฝ้ามองตัวเอง มันเริ่มสังเกตเห็นว่า ไม่ว่าตัวหนังสือจะเต็มไปแค่ไหน ไม่ว่าสีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันก็ยังเป็นกระดาษเสมอ แม้ว่าหมึกจะถูกเขียนลงไป กระดาษก็ยังอยู่ แม้ว่าสีจะลบออกไป กระดาษก็ยังอยู่ แม้ว่าทุกเสียงจะเงียบลง กระดาษก็ยังอยู่ กระดาษค้นพบความลับ ข้าไม่ใช่สิ่งที่ถูกเขียนลงบนตัวข้า ข้าคือสิ่งที่เฝ้าดูทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป และในช่วงขณะนั้น กระดาษก็ค้นพบว่า ตัวมันเองคือความสงบ มันไม่ต้องพยายามเป็นอะไร มันไม่ต้องยึดติดกับสิ่งใด มันเป็นเพียงแค่ เป็น และทันทีที่มันตระหนักรู้ เสียงของสมองเริ่มเบาลง เสียงของหัวใจเริ่มสงบขึ้น และสุดท้าย เหลือเพียงแค่ ความเงียบ ตอนนี้ คุณพร้อมจะฟังเสียงความรู้สึกของตัวเองแล้วหรือยัง?